สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยเจาะลึกกันนะคะ ถึงหนังสือเล่มหนึ่งที่เอ่อกำลังเป็นที่สนใจมาก ๆ เลยค่ะ ในวงการนักลงทุน
ครับผม
สูตรเซียน VI รุ่นใหม่ ถูกที่ถูกเวลาถูกตัวค่ะ ผลงานล่าสุดเลยของดรนิเวศน์ เหมวชิรวรากร ที่เรายกให้ท่านเป็นตำนาน VI เมืองไทยเนาะ
ครับ
เราก็ไปรวบรวมข้อมูลจากรีวิวบทความต่างๆ มาคุยกันวันนี้ค่ะว่า เอ๊ะทำไม VI ต้องปรับสูตร แล้วสูตรใหม่มันมีอะไรน่าสนใจบ้าง
ครับผม คือจริงๆ หนังสือเล่มนี้เนี่ยก็เป็นการรวบรวมบทความประสบการณ์ที่ดรนิเวศท่านตกผลึกมานะครับ น่าจะกว่า สามสิบ เรื่องเลย
โหเยอะนะคะ
ครับนำเสนอทั้งมุมมองกลยุทธ์การลงทุน VI แบบที่เอ่อปรับให้เข้ากับยุคสมัยใหม่ ที่ตลาดหุ้นเศรษฐกิจโลกมันมันผันผวนเร็วมากจริง ๆ ครับช่วงนี้
ค่ะ
คำถามแรกเลยที่หลายคนคงสงสัยคือทำไมฮะทำไมต้องมีสูตรใหม่ขึ้นมาด้วย
ค่ะ คือเหมือนในหนังสือดรนิเวศท่านก็ย้อนภาพให้เห็น ยุคทอง VI ไทยสมัยก่อนนู้น หลังต้มยำกุ้ง หลังซับไพรม์
ใช่ครับช่วงนั้น
ตอนนั้นตลาดหุ้นไทยดีมาก ใครเลือกหุ้นดีๆ พื้นฐานดีราคาถูกๆหน่อยก็แบบรวยได้ไม่ยากเลย
ง่ายกว่านี้เยอะครับ
แต่เหมือนพอมาช่วง ห้า ปี สิบ ปีหลังๆ เนี่ยเอ่อสถานการณ์มันเปลี่ยนไป เศรษฐกิจไทยอาจจะเริ่มอิ่มตัว ตลาดก็ไม่เหมือนเดิม
ครับ
ผลตอบแทน VI แบบเดิมๆ มันมันลดลงไปเยอะเหมือนกันนะคะ บางทีเซียนบางท่านก็อาจจะดูเงียบๆไปบ้างตรงนี้ ใช่ไหมคะ คือจุดที่ต้องปรับตัว
ถูกต้องเลยครับ ชัดเจนมากคือสภาพแวดล้อมการลงทุนมันไม่เหมือนเดิมแล้วจริง ๆ
ค่ะ
กลยุทธ์ที่เคยโอ้โห work มากๆในอดีตอาจจะอาจจะไม่ได้ให้ผลตอบแทนที่ดีเหมือนเดิมอีกแล้ว
อืม
นี่แหละครับคือที่มาของแนวคิดสำคัญมากๆในเล่มนี้ก็คือ ถูกที่ถูกเวลาถูกตัวครับ
อ๋อ ค่ะ ถูกที่ถูกเวลาถูกตัว
ครับ เริ่มจากอันแรกก่อนเลยถูกที่อันนี้เป็นการปรับมุมมองที่ผมว่าสำคัญมากเลย
ค่ะ ยังไงคะ
ดรนิเวศท่านเสนอว่า นักลงทุนเราเนี่ยไม่ควรมองแค่ตลาดหุ้นไทยอย่างเดียวแล้ว
อืม
ต้องเปิดมุมมอง
เปิดโลกเลย
ใช่ครับ เปิดโลกไปหาที่อื่นๆ คือตลาดที่มีศักยภาพการเติบโตสูงกว่า อย่างเช่นอินเดีย เวียดนาม หรือแม้แต่สหรัฐเอง
ค่ะ
หรือบางประเทศในอาเซียนก็ได้ครับ แต่ดรนิเวศท่านก็มีหมายเหตุไว้ว่า อาจจะยกเว้นไทยกับเมียนมาณตอนนี้นะ
อ๋อค่ะ
ท่านให้น้ำหนักกับไอการเลือกที่เนี่ยมากที่สุดเลยนะครับ เพราะท่านมองว่าถ้าเราลงทุนในตลาดที่มันกำลังเติบโตนะ
ค่ะ
ต่อให้จังหวะเข้ามันอาจจะแบบไม่เป๊ะ หรือเลือกหุ้นผิดไปนิดๆหน่อยๆ
อืม
แต่ภาพรวมตลาดที่ดีเนี่ยมันจะช่วยพยุงช่วยให้เรายังยังพอมีโอกาสได้ผลตอบแทนที่ดีได้อยู่ครับ
โห ฟังดูเป็นการเรียกว่าเปลี่ยนกระบวนทัศน์เลยไหมคะ จากเดิมที่ VI อาจจะโฟกัสมาก ๆ กับการหาหุ้นดี ราคาถูกในบ้านเรา
ใช่ครับใช่
ตอนนี้คือต้องมองภาพใหญ่ก่อน เลือกสนามก่อนเลย
ถูกต้องครับ
แล้วปัจจัยที่สองล่ะคะ ถูกเวลา อันนี้เข้ามาช่วยเสริมยังไงต่อคะ
ครับพอเราเลือกที่ได้แล้วว่า เออ ตลาดนี้น่าสนใจมีแววโต
ค่ะ
ถูกเวลาก็คือการ เอ่อการพิจารณาจังหวะล่ะครับ ว่าตอนไหนเหมาะจะเข้าลงทุน
จังหวะสำคัญ
ใช่ครับ เช่น มองหาช่วงที่ดอกเบี้ยมันมีแนวโน้มเป็นขาลงอะไรแบบนี้ เพราะปกติเงินมันจะไหลเข้าตลาดทุนมากขึ้น
อ๋อค่ะ
หรือดูปัจจัยบวกเฉพาะตัวของตลาดนั้นๆ ก็ได้ อย่างที่คุยกันบ่อยๆ ก็เวียดนามไงครับ ที่มีโอกาสจะถูกอัปเกรดเข้าดัชนี เอ็ม เอส ซี ไอ Emerging Market
ใช่ใช่ได้ยินอยู่ค่ะ
ครับ ซึ่งไอ้ดัชนีพวกนี้มันเหมือนแม่เหล็กเลยครับ ดึงดูดเงินลงทุนจากกองทุนใหญ่ๆทั่วโลก การจับจังหวะแบบนี้ได้ มันก็เพิ่มโอกาสให้เราได้อีกครับ
เข้าใจค่ะ คือเลือกที่เลือกเวลาแล้วค่อยมาถึง
ถูกตัวครับ อันสุดท้าย
ค่ะ
อันนี้คือ VI เดิมๆ ที่เราคุ้นเคยเลยไหมคะ
ใช่ค่ะ
แกนหลักยังเป็น VI เดิมๆ ที่เรารู้จักกันดีเลย คือเลือกบริษัทที่พื้นฐานต้องแกร่งจริง ๆ มีความได้เปรียบในการแข่งขันที่ยั่งยืน เป็นผู้นำในอุตสาหกรรมนั้นๆ
อืม
มีการเติบโตที่ดี แล้วก็ที่สำคัญมากๆ คือต้องมี margin of safety หรือส่วนเผื่อความปลอดภัย
ค่ะ ขาดไม่ได้เลย
ครับ คือซื้อหุ้นในราคาที่มันต่ำกว่ามูลค่าที่เราประเมินไว้พอสมควร เพื่อกันเหนียวกันความเสี่ยง
ค่ะ แต่แต่หัวใจคือการเลือกตัวเนี้ยจะมาทำหลังจากที่เราค่อนข้างมั่นใจแล้วว่า เลือกที่กับเวลาได้ค่อนข้างโอเคแล้ว
อ๋อ ลำดับความสำคัญเปลี่ยนไป
ใช่ครับ นอกจากนี้เนี่ยในหนังสือท่านก็ยังเตือนถึงความเสี่ยงยุคใหม่ๆ ที่ต้องระวังมากขึ้นด้วยนะคะ
เช่นอะไรบ้างคะ
เช่นธุรกิจที่อาจจะเจอสิ่งที่เรียกว่า sudden death อะค่ะ คือแบบอยู่ดีๆ ก็อาจจะหายไปเลย ล้มหายตายจากเร็วมาก จากเทคโนโลยีใหม่ๆ หรือคู่แข่งที่ไม่คาดคิด
โห น่ากลัวนะครับ
ครับ แล้วก็อีกเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันคือปัญหาเรื่องธรรมาภิบาลหรือ ซี จี ความโปร่งใส จริยธรรม ผู้บริหาร อันนี้ละเลยไม่ได้เด็ดขาดเลยครับในยุคนี้
เข้าใจครบถ้วนเลยค่ะ คือมันไม่ใช่แค่การหาหุ้นดีราคาถูกเหมือนเมื่อก่อนแล้วจริง ๆ แต่เป็นการวางกลยุทธ์ที่มองตั้งแต่ภาพใหญ่ เศรษฐกิจโลก ประเทศ จังหวะเวลา แล้วค่อยลงมาที่หุ้นแต่ละตัว
ใช่เลยครับ
ซึ่งมันต้องใช้ความเข้าใจปัจจัยที่กว้างขึ้นมากๆเลยนะครับ
ครับผมหนังสือเล่มนี้เลยเหมือนเป็นเป็นคู่มือสำคัญเลยนะคะสำหรับนักลงทุน ไม่ว่าจะมือใหม่หรือรุ่นเก่าที่รู้สึกว่า เอออยากจะปรับตัว อยากจะปรับกลยุทธ์ให้ทันยุคนี้
ใช่ครับ คือเนื้อหาในเล่มมันชี้ให้เราเห็นจริง ๆ ว่า ความสำเร็จในอดีตสูตรเดิมๆเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่ ไม่ใช่คำตอบสำหรับอนาคตเสมอไปแล้ว
ค่ะ
นักลงทุนยุคใหม่ ผมว่าจำเป็นต้องปรับตัวนะ ต้องเปิดโลกทัศน์ให้กว้างขึ้น มองไปต่างประเทศบ้าง รู้จักจับจังหวะตลาด แล้วก็ก็ยังต้องมีวินัยในการเลือกหุ้นตามหลักการที่ดีเหมือนเดิมด้วย
อืม
ซึ่งดรนิเวศท่านก็ถ่ายทอดประสบการณ์ มุมมองเหล่านี้ไว้ได้ เอ่อ น่าสนใจมากครับในเรื่องนี้
ค่ะ แล้วดูเหมือนว่านักลงทุน จำนวนมากก็ก็เห็นด้วยแล้วก็ให้ความสนใจนะคะ เพราะเท่าที่ทราบมาตอนนี้หนังสือสูตรเซียน VI รุ่นใหม่นี่คือ
ขายดีมากครับ ได้ยินมาเหมือนกัน
ขายดีมาก ๆ เลยค่ะ ติดอันดับไปแล้ว แสดงว่าแนวคิดของดรนิเวศน์เนี่ยมันตอบโจทย์จริง ๆ นะคะสำหรับนักลงทุนในตอนนี้
ครับผม
ใครที่ฟังอยู่แล้วสนใจอยากปรับมุมมองการลงทุน หรือกำลังหาทางรับมือกับตลาดที่มันเปลี่ยนไปเยอะ ๆ แบบนี้ เล่มนี้เอ่อต้องบอกว่าน่าหามาอ่านอย่างยิ่งเลยค่ะ ต้องรีบไปซื้อกันนะคะ
ครับ แนะนำเลยครับ ก่อนจะจากกันวันนี้มีคำถามทิ้งท้ายไว้ให้ลองไปคิดกันต่อเล่น ๆ นะคะ ในเมื่อที่หรือว่าตลาดต่างประเทศเนี่ยมันกลายเป็นปัจจัยที่สำคัญมาก ๆ ขึ้นมาแล้ว
ค่ะ แล้วนักลงทุนรายย่อยอย่างพวกเราเราเนี่ยจะมีวิธีเข้าถึงข้อมูลเชิงลึก หรือประเมินโอกาสในตลาดเหล่านั้นได้ยังไงบ้าง ให้เราตัดสินใจลงทุนได้อย่างมั่นใจมากขึ้น
อืม น่าคิดครับ
ค่ะสำหรับการคุยเจาะลึกของเราในวันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะ หวังว่าข้อมูลที่เราเอามาสรุปมาวิเคราะห์กันจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ